งไปให้ยาสุมี
โอเคครับ
ผู้เจ้าเด้อ คอยหลับคอยได้เงินพัน
ชวนผมเล่นได้นะแอดผมมาเล่นด้วยก็ได้เดี๋ยวผมเล่นรหัสร้องให้
นอนหลับคอยได้เงินพันนอนฝันคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินล้านเงินทองไหลเข้าบ้านรวยล้นเป็นเศรษฐีสู่ผู้สู่คนเด้อ
เจอกันครับ
สิทธิการิยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตังสิทธิเตโชชโยนิจจังขอให้โชคและลาภไหลเข้าสู่เช้าสู่แลง ไปข้างหน้าอย่าได้มีคนสั่งไปทางหลังขออย่าให้มี <coughs> ขอให้มีแต่คนยองญาติพี่น้องนับหน้าถือตามีอำนาจวาสนาลื่นล้นคนยองทั่วเมือง ชยตุภวังสยมังคลังโชคดีมีชัยเด้อสุผู้สุคน <laughs> สาธุไปก่อนอีกเลย